ก่อนจะลาขอทำสัญญากันหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงเวลา มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันตั้งนานเหมือนกับเดียวเดียว ถ้าในวาจาใดกิริยาใดไม่สุภาพในการแสดง พวกเราทีมงานสอนรามเพชรขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ลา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 ก่อนจะขอลา ลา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 เพชรขอลา โอเคขอลาสวัสดีครับ
สมานเชอร์ว่า
ขอบคุณครับ
สำหรับคืนนี้ก็หมดเวลาทำการแสดงนะครับจากทีมงาน ศรรามน้ำเพชรนะครับกราบขอบคุณสำหรับตระกูลหนองปุ้งนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวให้ใครมานำผ้าป่าไปด้วยนะครับ เดินทางกลับไปบ้านด้วยความปลอดภัย โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ
BTS บางหว้า 19 สิงหา 2562 0951 นั่งไปทองหล่อนะ ใช้บัตรคนจนนั่ง ห้ามแจกใบปลิว ไปแล้ว BTS บางหว้า กำลังจะไปที่สยาม ไปไหนวะ ชั้นไหนวะชั้นบนเปล่า
The elevator is going up. ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
ขึ้นแล้ว <laughs> BTS บางหว้า 19 สิงหา 2562
Third floor. ชั้น 3
ชั้นไหนก็ไม่รู้ออกแล้วล่ะ นี่อ่ะเจอรถแล้ว รถมาพอดีเลย นั่งไหนวะ นี่ที่นั่ง ปิดก่อน รู้ป่ะ1715คืออะไร
ระดับความสูง
ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล
เออ ดูที่มีอะไรกันดูของกินหน่อยดิ <laughs> มีแต่ข้าวเยอะ มันปิ้ง
คนเยอะ
คนเยอะ
คนเยอะ 1715 ดอยภูคา จุดชมวิวนี่ นี่อ้าววิวนี่
ขอทำท่าถีบได้ที
นี่ดูนกนี่ดูนกนี่ดูนกนู่น31 ธันวาคม 2566 เวลา 13.30 น.มีของขายเยอะ
พี่ลอง search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้สักนิด